หมอทำพรุ่งนี้แล้วค่ะค่าไตไม่ลงเท่าเดิม 2.7 ค่ะ หมอก็เลยบอกว่า เดี๋ยวคืนนี้งดอาหารแล้วก็พรุ่งนี้ทำหมันแล้ว โอ้ย โอ้โหตาหูยังเปียกแฉะอยู่เลยเดี๋ยวได้ยาฆ่าเชื้อคงดีขึ้นเพราะว่านี่เขาให้แต่น้ำเกลือนะคะ อะไรคะ เหมือนใครเนี่ย แมวเปิดมันก็เหมือนกันหมดนะ แมวเปิดมันก็เหมือน อยู่ไปก่อน หูเหอดีขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ตาย หูมันก็มีไรไหมนี่โอ้ย ที่จะบอกหมอจัดการหูมันด้วยไหมเนี่ยอย่างน้อยให้มันออกไปได้คลีนสักนิดนึงก็ยังดีค่ะ นะ ให้มันออกไปแบบว่าสะอาดสะอาดสักหน่อยนึงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ว่า ส้ม ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะพาพ่อไปหาหมอเพิ่งจะกลับมาแล้วก็พอดีหมอก็โทรไปหาแม่อ้อมบอกว่า ค่าไตมันไม่ลงนะอยู่แค่ 2.7 แค่นั้นนะพี่อ้อมโอเค ทำไปเถอะเราก็บอกทำไปเถอะถ้ามันไม่ลงแล้วก็คือไม่ไหวละ 2.7 ก็ 2.7 ขาดแค่นิดหน่อยเอง แล้วก็เดี๋ยวยังไงคงให้เขา ฉีดยาฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นมันนะคะ เดี๋ยวคงดีขึ้นละ เดี๋ยวจะให้เขาหยดยาให้ด้วยหรือยังไง ไอหูหางมันเนี่ยเป็นไรในหูเนี่ยโสโครกมากเลยส้ม อะไรคะเขากลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ยเหลือเธอ2ตัวเนี่ยก็ไปกันหมดแล้วค่ะ4ตัวเนี่ยไอตัวนี้ก็ไปแล้วเนี่ย เหลือตัวเดียว ไม่ต้องทำหน้าเศร้าขนาดนั้นเลยค่ะ ส่วนหล่อไม่ต้องเศร้าขนาดดูปากดิ ปากอะปากดูปากดิ ดูปากดิปากอะ ดูปากดิที่ไปกัดเขากับเขาทั่วเนี่ยหน้าตาเนี่ยดูได้ที่ไหนเรา อึดอัดก็ทนเอาหน่อยนึง เข้าใจไหม ขนเขิมจะได้ขึ้นสวยงามรอแล้วเอาการเอาหน่อยนึง เดี๋ยวไปอ้อมไปเซ็นใบให้เขาก่อนค่ะ กรงของสองสาวเนี่ยเขานัดส่งแม่อ้อมวันศุกร์ช่วงบ่ายนะคะ เนี่ยมันตีกันทุกวันค่ะ คือ น้องฝันเนี่ยมันตัวแสบค่ะ มันชอบหาเรื่องน้ำตาลนะคะ แล้วตัวเองก็อยากจะขึ้นข้างบนมาดูลมชมวิวว่าอยู่ข้างล่างก็ร้องเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ไม่กล้าตีกับเขา เพราะว่าตัวเองอยากขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบของเขา นะคะก็เลยไม่กล้าตีกับเขา แล้วก็เมื่อเช้านี้ หมอโทรมาแจ้งแม่อ้อมแล้วว่าเจ้าส้มทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ค่าไตมันก็ไม่ได้ลง แล้วทีนี้ ก็ ต้องทำนะคะต้องทำเพื่อให้มันได้ เขาเรียกว่า พ้นความทุกข์ทรมานกับการที่ติดสัตว์ อย่างน้อยก็ได้ช่วยมันไปบ้างนะคะก็ทำมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปโรงพยาบาลแต่ยังไม่รู้จะไปได้ตอนไหนนะคะเพราะว่าวันนี้ก็คิวเต็มอยู่เพราะว่าแม่อ้อมก็เมื่อวานก็พาพ่อไปหาหมอนะคะช่วงนี้ คือต้องไปโรงพยาบาลบ่อยมาก แม่อ้อมต้อง standby ตัวเองไว้สำหรับเคสเวลาที่ฉุกเฉินของพ่อนะคะว่าเป็นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีใคร พาพ่อไปได้แบบด่วนๆนอกจากแม่อ้อมเพราะว่าทุกคนก็ทำงานกันหมด แม่อ้อมก็ต้อง standby สำหรับเป็นคนที่พาพ่อไปยามกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงกลางวันนะคะกลางคืนเขาก็จะมีคน standby อยู่อีก <coughs> เมื่อเช้าปล่อยปะปื๊ดวิ่ง <laughs> สะกิดสะกิดแม่อ้อม <laughs> สะกิดเนี่ยมันโหยหาคนค่ะมันติดคนมากนี่ถ้าออกมาอุ้มนะเงียบค่ะเงียบเลยเงียบแล้วก็จะนิ่งอยู่นิ่งๆนะจะไม่ดิ้นไม่อะไรนะถ้าคนอุ้มอ่ะ <laughs> พี่ตาลหลับพี่ตาลหลับอย่าไปยุ่งกับพี่ตาลนะอย่าไปหาเรื่องเขานะขอร้องเลยนะ ส่วนพี่ฝนก็หายชักแล้วแต่นะคะ จะหิวเก่งมากแม่อ้อมก็ไม่ให้ร้องยิ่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 งแล้วก็ไปฉี่อึไม่เป็นที่เป็นทางนะคะแม่อ้อมตี นะคะตีตูดทุกวี่ทุกวัน วันนี้ดีขึ้นเหมือนสติกลับมาแล้ว ช่วงที่เขาชักเยอะๆเนี่ยวันสองวันเนี่ยเขาจะแบบ นะคะจะตอนนี้สติกลับมานิดนึงละเริ่มกลับมาละ ส่วนปะปื๊ดเมื่อเช้าแม่อ้อมปล่อยวิ่งโอ้ยวิ่งหูดับตับไหม วิ่งหูดับตับไหมค่ะ แม่อ้อมก็ไม่ค่อยจะว่างถ่ายคลิปหรอกมันยุ่งไปหมดนะคะ ยุ่งไปหมดเลย เปิด ไอ้ ยามันไม่กินนะคะมันไม่กินยา มันไม่กินยาแม่อ้อมไม่ได้ป้อนยามันนอนนอน <laughs> กลางวันก็เป็นเวลานอนของพวกเขาละค่ะ อ่ะ แล้วแม่เปิดพัดลมไอเย็นให้แล้วก็ไม่มีใครเอาฮะแล้วเมื่อกี้พี่หมอกก็เรียกแม่ เรียกแม่เสร็จก็ไม่มีอะไร เรียกแม่เสร็จแล้วก็มานอน เดี๋ยวแม่ปิดพัดลมนะ มันสลบสลายว่ากลางคืนมันชอบแหกปากร้องเรียก เขาเป็นตัวแทนค่ะ เป็นตัวแทนของน้องๆข้าวหมด เรียกแม่ หลับสนิทมันหลับสนิทค่ะข้าวหมดเรียกแม่ มีปัญหาอะไรเรียกแม่เป็นพี่ใหญ่ นะคะ เป็นพี่ใหญ่ <laughs> มันหลับสนิทนะเนี่ย สลบสลาย <laughs> ข้างล่างก็เล่นกันตีกัน ส่วนเชอรีนเนี่ย ตอนเนี้ย คือแม่อ้อม วันจันทร์ที่จะถึงเนี้ย คนเลี้ยงเขาอ่ะจะมารับเชอรีนกลับไปเลี้ยงที่ปราจีนบุรีนะคะเพราะว่าแม่อ้อมเลี้ยงให้ไม่ไหว เพราะว่าคือ แม่เขาไม่ส่งเงินแล้วก็ คนเลี้ยงเขาก็คิดถึง แล้วแม่อ้อมก็ไม่มีเวลาด้วยค่ะเพราะว่า ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาพาพ่อไปโรงพยาบาลแล้วบางทีเราจะกลับมารับก็กลับไม่ทันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็เลยมีการคุยกันกับทางคนเลี้ยงเขาก็ให้คนเลี้ยงเขามารับกลับ ไอ้เราก็สงสารก็สงสารนะคะเพราะว่า เขากำลังเรียนหนังสือไปได้ดีเขาก็ต้องมาหยุดกลางคัน เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะว่าแม่เขาก็ไม่รับผิดชอบลูกเขาไงคะ แล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้ทำงานอะไร เราก็ต้อง ใช้จ่ายเยอะ เดือนเดือนนึงก็หมดกับเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยกินเยอะนะคะเดือนนึงร่วมๆหมื่นนะคะค่าใช้จ่ายเขาไหนจะไปโรงเรียนไหนจะค่ากินทุกวันทุกวันไหนจะค่ายาเพราะว่าจะป่วยบ่อยมาก ก็ ว่ากันไปค่ะ คลิปแม่อ้อมก็จบเท่านี้นะคะ